สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ตั้มพามาดูรถเข้าใหม่นะครับ Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สิบเก้า จบปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัวเครื่องแข้งดำนะครับ ตัวนี้นะฮะ มาดูกันเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อที่เซลล์ตั้มนะครับ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ ให้เราเดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดรอบคันนะฮะ นี่เลยนะครับ จานเบรกสภาพสวยใสนะฮะ โช้คสภาพดีนะครับ ไม่มีล้มนะครับ คันนี้พับมาพร้อมกับท่อแต่ง burnout นะฮะ เสียงดุมากๆเลยนะครับ มาดูบั้นท้ายกันนะฮะ โอ้โห เท่มากๆเลยนะครับ สำหรับเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ คันนี้นะครับ สีเขียวยอดนิยมนะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้นะฮะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบกิโล เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะครับ